ปลาข้อน้อยเมื่อคืนกับนี่นะครับเมื่อคืนก็ลด โอ้ปลาเค็งครับปลาเค็ง นี่ครับผักสะแงง ผักสะแงง สวัสดีครับ ผู้เคยบ้านเหล่าครับ วันนี้ก็ที่ ใส่เบ็ดครับวันนี้ครับ หมายเก่าครับหมายหน้าเจ้าของนี่นะครับเขาหน้าวานหมายเขาหน้าวานครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี่ครับตกแห้งอยู่ กับมื้อเช้านี่สองมือแล้ว มื้อนี้ก็เลย พอดีไปตลาดครับไปซื้อหวกมาได้ เหยื่อฮวกคือเก่าครับ ใส่เหยื่อฮวกครับ ใส่เบ็ดอยู่ประมาณ ยี่สิบก็หลังครับยี่สิบก็หลังบ่หลาย น้ำขึ้นมาลองเบิ่งครับ น้ำไหมน้ำมาไหมครับ น้ำไหลอยู่ครับเหยื่อฮวกคือเก่าครับ มาครับไปติดตามเบิ่งกันเบิ่งครับ ไปใส่ หาเลาะใส่ครับ เหยื่อฮวก อันนี้ก็ยังบ่ค่ำนะครับประมาณ ประมาณสี่โมงครับสี่โมง มื้อนี้ใส่แต่เว้นแน่ครับมื้อนี้ พอดีมากรีดยางแล้วก็เลยใส่เบ็ดต่อครับ ช่วงนี้เออ ปลากำลังกินลูกฮวกครับ มันเป็นในหน้ามันน้ำติดหนองเนี่ย ใส่แต่หน้าเจ้าของก่อนครับ รอเหยื่อครับรอเหยื่อก่อน เอาพอแค่นี้แหละครับเดี๋ยวถ้าเล่าเบิ้งมายามพร้อมกันครับตอนคืนครับ ถ้าฝนตกก็คือจะไม่ได้ถ่ายครับถ้าถ่ายต้องเช้าอย่างเดียว ซ่อมเบิ้งกันครับถ้ามายามฝนบ่ตกก็จะได้ถ่ายให้เบิ้งครับ ว่าสิ เวลามายามสิมานบ่ ถ้าฝนตกก็แล้วครับเจอกันมื้อเช้าที่เดียวเลยครับ ไปครับพอแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวใส่นี่เห็นเบิดครับไปเจอกันตอนยามครับ ดีครับ นะครับไปยามเบ็ดครับมันนี้ ไปยามเบ็ดครับเบิ้งมันสิมานบ่ครับ เอาลอกมาใส่ครับวันนี้เอาลอกเอาของลอกมาใส่ ใส่ถุงแยง ปลามันอยากตายครับ หาเรายามเบ็ดกันครับ ปลาครับไปยาม หมานบ่ ฝนก็ยังลิ้นอยู่ครับลงเม็ดมันลิ้นอยู่ ยังหัวเสาฟ้ายังห่วงครับบ่แห้งเลยครับ พอดี รำคาญนี่นะครับแล่นมาหยอดน้ำกรด กรีดยางแล้วก็แล่นมาหยอดน้ำกรด หยอดน้ำกรดก็เลยมายามต่อยามเบ็ดต่อ โอ้เหยื่อเบิดครับเปลี่ยนเหยื่อกันครับตัวนี้ ห่าน ฝนลิ้นแล้วครับฝนลิ้นแล้ว เปลี่ยนเหยื่อกันครับ จากสิท้ายได้จบดูบ่นะครับเนาะ ตอนยามเนี่ยฝนคือตกละ ทั้งฟ้าห้องทั้งฝนตกครับ เอากบครับเอากบก่อนเห็นกบ เห็นกบครับ อุ้ยบ่ทันพี่น้อง มันเครื่องครับเครื่องกล้องพร้อมโอ้ เสียดายกล้องกบตบไงครับบ่ได้ซ้ำ โอ้ยเสียดาย บ่เป็นหยังครับ สี่หลังแล้วครับ สวดไปสี่หลังแล้ว กบตบไงพี่น้องเอ้ยบ่ถึกซ้ำ เฮ้ยเบ็ดคันนี้อยู่ไสล่ะโอ้ หาเบ็ดบ่เห็นหรือว่ามันดึง โอ้ยเหี้ยคือเบิดอีกแล้วครับโอ้มันคือดึงแห้งตัวนี้ เบิ่งไหมครับมันดึงไง เสือกอยู่ <laughs> พันกันในเทิงครับเทิงขั้นเลย โอ้ปลาเค็งครับปลาเค็ง ปลาเค็งใหญ่อยู่ครับ เข่งตัวใหญ่อยู่ครับ ปลาเข็งหรือปลาหมอนะครับ ปลาเข็งหรือปลาหมอนั่นแหละอันเดียวกัน ภาษาไทยเรียกปลาหมอโอ้หอมผักสะแงงครับ ผักสะแงงงามๆครับ นี่ครับผักสะแงง ผักสะแงง หอมครับ แกงใส่หน่อไม้ ใส่อ้อมหอยครับแซ่บ ผักสะแงง ไปครับไปต่อ ยังที่ได้ก็ได้ปลาเค็งแล้วครับ โอ้ปลาคอหน่อยครับเนี่ย โมไง เห็นไหมครับ อ้าวหลุดซ้ำพี่น้อง โอ้ยดึงขึ้นมาหลุดซ้ำ หลุดเบ็ดครับ โอ้ย บ่ได้ซ้ำพี่น้องแต้มสอง หลุดแล้วครับ ว่าที่เป็นยังสี่เนาะ เป็นยังครับเอาไหม สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ พยายามเบ็ดครับเมื่อคืนนี้ บ่ได้ถ่ายนั่นครับ บ่ได้ถ่ายยามเบ็ดจบพอดีเพราะว่า นั่น ฝนฝนก็เริ่มตกแห้งครับก็เลยหยุดกระทันหันเลยบ่ได้ถ่ายต่อ เมื่อคืนก็ได้หกแต้มครับหกแต้มครับปลาคอ สองปลาดุกหนึ่ง ปลาเข็งสามตัวครับ มื้อนี้มายามช่วงเช้าครับจักสิได้ จักโตสิหมานบ่ ครับไปเบิ่งครับไปยามช่วงเช้านำกันนะครับเด้อ นะครับ ฝนก็ตกแน่ก็เลยบ่ได้ถ่ายจบครับขอโทษขออภัยหลายครับ ไปครับไปยามเลยครับช่วงเช้า หมานบ่น้อ หลังแรก โอ้ ดึงยังดึง เกาะไป บ่ถือครับ หลังแรกครับแห้วละ โอ้ดึงอีกแล้วครับ เนี่ยปลาอย่างน้อยนี่ โอ้ปลาข้อน้อยครับ ปลาข้อน้อยเมื่อคืนแบบนี้แหละครับเมื่อคืนนี่ก็หลุด นะพี่น้องแต้มแรกครับ ช่วงเช้าประมาณนี้ครับช่วงเช้าเนี่ย ช่วงเช้าประมาณตัวเดียวปลาคอน้อย ผมเป็นหยังครับเมื่อคืนนี่ก็ตุนไว้แล้วครับตุนตุนไว้แล้วหกตัว ปลาคอสองตัว ปลาดุกตัวหนึ่งปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ปลาเข็งปลาเข็งกับตัวใหญ่ครับปลาเข็งกับสามตัว ตุนไว้แล้วครับนักกีฬาก็ได้ยามช่วงคืนนี่เหยื่อเบิดครับ ไปครับไปต่อ นี่ล้างนี่ปลาคอครับตายแล้วครับแต่เมื่อคืนนี้ ใช้ถือแต่เมื่อคืนนี้ สรุปยอดครับ มันสอได้สองตัวครับเมื่อมานเมื่อมาน มันสอได้สองตัวครับ เมื่อคืนได้ หกตัวครับรวมแล้วเป็น แปดแต้มครับแปดแต้ม เบ็ดยี่สิบสามหลังครับ เบ็ดยี่สิบสามหลัง ได้ปลาแปดตัวครับแปดแต้ม ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาคอ สี่ตัวปลาคอสี่ปลาเข็งสามครับ ยอดแปดแต้มครับ เมื่อมันก็ยังได้อยู่ครับยังบ่ได้อยู่ บ่ได้บ่ได้ยอดบ่ได้เป้าครับ คิดว่าตอนสอบมันจะได้จักสี่ห้าตัวหกตัวครับบ่ได้ได้สองตัว บ่เป็นหยังครับ แก้ตัวใหม่ครับ แก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่ เดี๋ยวเก็บของกลับครับ เก็บของเก็บเบ็ดกลับก่อน เจอกันคลิปหน้าครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ